สวัสดีค่ะ คลิปนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ อ้าวเขาเอาขึ้นเรียบร้อยแล้ว อืม
แอดมินค่อยทัวร์ลงแล้ว
พี่เมย์เล่นมาแล้ว
เขาเอาขึ้นแบบนี้แล้วเนาะ
เล่นจริงเก็บจริงใช่ไหม
มีใครบ้างเล่นกับเมย์
ไม่มี stand-in ได้เลยได้
แอดชายกับ
อืมเอาไปแบบนี้เนาะ
สามคน
อีกคนหนึ่งใคร
พันเดี๋ยวเรา
ลุงพันธุ์บอก
เดี๋ยวเราบลม
ลุงพันลุงพันกับเมืองด้วยกันได้บ่ลง
ทอดทำไมเติมเกือบแตะน่ะมันที่มื่นน่ะนะ เกือบแตะได้ให้พลาดน่ะนะ
อย่าผ่อนราคาได้บอก
รถมารถมาเด้อ
เอาเป็นแบบนี้ไปเนาะ
เอาเอาลุง
โอ้ยฉลาดแท้เนาะ
เหยียบขึ้นหลังคาจะพอกันไป
เอาลูกรถมาตรฐานได้รถนี่รถดีเลย
โอ้ รถนะรถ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  อย่ากิ้วหลายหลายมัดสะก้อนนี่
เอา
ก็กิ้วสะก้อนนี่นะนี่น่ะ
โอ้ยยามันหลุด
มัดสะก้อน
มัดไปไหน
คุยกันนะครับ อันนี้เป็นการคนนี้เป็น
นี่นะ
มัดสะก้อน
เดี๋ยวมัดไปก่อนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ลุงเราเราเกิดก่อนได้ลุงเอ้ย
เอาตายซื้อเนาะ
ก็แบบนั้นก็ดีนะเราไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลนะไม่ป่วยไม่ไข้นะ
ตายเลย
เบาหวานไม่มีความดันนะ
ตายเลย
ไปเลย
โอ้
โอ้ยรับรองพี่น้องเอ้ย
หลุดแน่นอน
อย่าบอกใคร โอ้ยแน่นแน่นแน่นลุงแน่น
ฟองอีกเนี่ย
ถ้ามันรุดหมดกระบะอันนี้ไปไป
เบิร์ดแหลมมันสั่นเหรอเขาเขาเขาเชื่องเลยเลย เบิ้งเบิ้งเบิ้งโทรศัพท์ให้ผมเนี่ยเลยไอ้
โอ้ เบิ่ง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 โทรศัพท์ให้ได้บ่
นะครับเดี๋ยวเบิ้ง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 ให้นะครับ
เขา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 บังหมดแล้ว
เบิ่งเบิ่งให้
แดงแดงเอานี่มาเอาดิเอาดิ
โอ้มันมีไหลสดตัวนี้
คุณลุงคุณลุงเดียว
ไม่ยังบ่นี่อันข้อมูลเต็มแล้วคลิปเจ้าอ่ะ
มันน้อยมันสะดุดนะเออมันลื่นได้เสือกมันหล่อน
รับรองมัน
ลองดู
โอ้ยน้ำผลึกมาบ้านนี้
มันรุดไปจะสั่งกะทิ
ตาตกคนเบิ่งเป็นพัน
เอาเอ้ลังอันนี้ครับเป็นหูกระหูตะกร้าเด้อเพื่อน
ไอ้เถอะ
เอาเอาขึ้นรถให้แน่เดี๋ยวสิลืม
ตะกร้านี่บ่
แมน
อ่ะ
โอ้พี่เจนกับพี่แดงมา
เออว่านั่นแหละ อาจจะพูดเอง
ไหวอยู่บ่นักอยู่บ่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาน้ำอันนี้ก่อนเปรี้ยว น้ำมันน้ำมันมันไหลออกมา อ่ะไป อยากเอาไว้เล่นลุงว่าเอาไปจ้อยเปรี้ยวบอกว่าน่าเล่น เอาอีกอยู่บ่
เอาเชือกมาย่า
อีกอยู่บ่
ย่าค่อยไม่มีมือ มือไม่ว่างแล้วนี่
ไอ้มัดบ่ข้างหน้านี่
ลุงท่านเอาไปวันนั้นก็เอาเป็นแบบนี้แหละ
มัดเลยเพราะว่า
แกะอย่างไรก็ไม่ออก
ย่ามันฟิว
บ่ต้องแต่บ่ต้องมัดแน่นๆก็ว่าแล้ว
ผมมัดผมไปแล้วผมมัดติ้งเลยนะ
ว่าเดิน ทางไกลมันมันโต้ลมเนาะ
ติ้งเลย
ผมไม่ได้มัดเพราะสำนึกในคุณลุงเลยผมมัดจน
มีติ้ง
บ่นิ่งบ่ตีง
บ่นิ่งบ่ตี
มันจนแกะยากคุณละเนาะ
โอ้ยแกะในโพธิจน
จนนิ้วมือไป
เอาไปมันหลับมันยังปลอดภัย
อันเวลาลงเจ้าของแก่เองเด้อ
ครับ ซุ้มขาวๆอันนี้เขาก็ตัดเลยแต่ว่าเชือกอันนั้นเขาก็เก็บไว้
ตู้เขาตัดเลยมั้
ครับ
เอา
อ้าวไปเลยบัดนี้
จะเด็กจะปีมันเข้าไปไหนสิ
ย่าชี้ขออีกเส้นนึงเลย เออนี่การ ได้ไหม
เป็นไงบ้างมีอาการ
เดี๋ยวไปตอนเย็นทีเดียวค่ะ
เจ็บตูดมัน
ยังไม่ไปอีกนึกว่าไปฉีดยามาแล้ว
ลุงบอกว่าว่า
ไปฉีดไปก่อนพรุ่งนี้น่าจะไม่รอด
ฉีดไปเลย ลุงว่ายังไงนะ
ลุงบ้านนั้น
ฝนก็ตกอีกแล้ว
ลุงบอกว่าดีแล้วเจ็บตูดไม่เจ็บตรงอื่น
ครับ
โทรศัพท์เจ้าตาคนน่ะ
มันเป็นยัง
สองร้อยโล
สองร้อยกิโลลง
ย่าว่าไม่ถึง
ตามดินไหว
รุ่นนาทีรุ่นนาทีนั่นน่ะ
มือหนึ่งถือมือถือมือหนึ่งถือเห็ดไงมันเลยไม่มีอะไรล้างมันเลยไปเต็มตัวเลย
ถ้าบอลนาทีล้มเราเหมือนช้างล้มเลยแล้วเนาะ
รถลุงมีบุบ
เหมือนไม่ใช่ช้างอะไรนะจิปโป
ลุงบ้านมาเต็มเลย
จิปโปล้มแล้วนาทีล้มนะ
หลายรอบอ่ะนี่
เหมือนจิปโปล้มเลย
คนหลายรอบอ่ะได้สองสามนาทีกับลุง
ถ้าคุณนาทีลงนี้อย่าเพิ่งเอาลุก
เอาห้าคนเนี่ยห้าคนนี่จะเอาขึ้นไหวไหม
ตามคนไม่ดีกว่าโทรศัพท์เจ้า
กู้ภัยมาเลยบอก
ไม่รู้นะลูกที่เราว่าเราว่าพูดเพื่อนน่ะไม่รู้เลยอะไรแล้ว
อะไรทำไมเมื่อกี้หน้าตาอย่างนี้
นี่นะคะ
หลังจากนี้กับตัวไฟตัวมัน
ไปตัวมันล่ะลุงพันธุ์
ครับ
ตัวใครตัวมัน
เดินทางปลอดภัยเด้อไปกับน้องใบยาง
อืม
เออเอามันมาดิ
ก่อนก่อนกลับก็พาเดี๋ยวกินข้าวจากก้อนยังมือ พาเดี๋ยวให้ไปกินข้าวจากก้อนยังมือ
ลุงพันกินแล้วยังแต่ลุงพ่น
ยังแต่ลุงพ่นบ่ยัง
เออเพิ่นว่าเมื่อกี้ตัวเพื่อตัวมันนี่
โอ้ตัวพ่นตัวมันกินก้อนแล้วแล้ว
ห้ามขับเกินสี่สิบนะ
ครับ
มันจะไม่หลุดกลางทางใช่ไหม
ครับ
ลุงพันจะถึงพร้อมตู้คอนเทนเนอร์ไปพอดี
โอ้ครับผมโอ้โอ้วันนี้เพิ่นเอาตู้ไปบอก โอ้ก็พอดีเลย ก็ประมาณเราก็วิ่งผู้ใดบ่ได้เล่นธรรมดาไหน
หืมคือมื้อนั้น
ร้อยสองร้อยสาม
เกือบสี่ทุ่มสี่ทุ่มเนาะ
ต่อครึ่งวันต่อครึ่งวัน
ต่อครึ่งวันเลย
ฟังดูก่อนนะต่อครึ่งวันเลย
ถ้าไปนี่เที่ยงคืนถึงบ่
ว้ายดีบ่ดีมื้ออื่นเช้าพุ่นน่ะ
มื้ออื่นเช้าเนาะ ทำไมเมื่ออื่นเช้าจึงหอด ลุงพลลุงพันธุ์ว่าฮอดเมื่ออื่นเช้า
แล้วเพิ่นก็ไปจอดอยู่บ้าน
ไปเติมน้ำมัน
โอ้มื้อนี้ฝนตกดีเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปหาเมียคนที่สองที่สามแล้วก่อน เมียเราหลาย
โอ้ต้องต้องคุณไหนต้องครบเจ็ดวันเลยคุณลุงเลย
เมียเราหลาย
หนึ่งสองสามสี่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
เออ
ย้ายย้ายเออเราไปหมักไปแพงเขาไว้นะ หักแพงกันเด้อเพิ่นว่าพี่มันก็ได้ ไปแพงผู้นั้นแพงผู้นี้
แพงเดียวไว้บ่
แพงไปแพงมากอะอดบ่ไหวแล้วบัด
โอ้ยอันนี้หน่อยโพดอันนี้ต้องเอามาหลายๆ
เอาสีแดงมามัดต่อ
เอ้าน้องเมย์บอกว่าลุงพันธุ์ชอบหายไปเจ็ดวัน
เออ
หลังหลังละสองวัน
หลังละสองวัน อ้าเพื่อนเรา หลังละสองวัน
อย่าอิจฉาเพื่อนนะ
กดด้วยนะคะขอบคุณมากๆ
เพื่อน
อย่าอิจฉาเพื่อนนะ
เจ็ดวันเขาบอกน่ะ
เอาดู